แล้วรหัสก็อยู่ในมือของคนนั้น ถ้าเป็นร่างทรง แล้วน้องเขาจะเป็นตัวที่นี่คือข้อสงสัย ถ้าทุกคนคิดแบบผมแบบนี้ ถ้าคิดว่าผมคิดถูกพิมพ์ถูกมาได้ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อาจจะตกใจนิดนึงนะครับว่าทำไมพี่ถึงมาในรูปแบบนี้นะครับผมพี่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพี่ได้นะครับ พี่ไม่ใช่ร่างทรงนะครับ คนเนี่ยชอบถามมาว่าช่วงที่พี่หายไปเนี่ยหลายๆวันอ่ะเอ้ยพี่ไปไหนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ พี่ไม่สามารถที่จะบอกน้องได้ ในค่ำคืนที่แสนเงียบงัน เสียงที่มันดังอยู่ตามตะเข็บชายแดนมันทำให้พี่รู้สึกเจ็บปวดใจมากๆ พี่ถูกนายเรียกกลับไป เสียงที่อยู่บนท้องฟ้า หลายๆที่ที่พี่ต้องไป พี่ใส่เสื้อสีเขียว มีอาร์มติดตรงนี้ ตรงแขน 3 4 5 6 7 8 9 10 จนมาถึงข้อมือ พี่ใส่หมวก ใส่แว่นตาสีดำ มีสายระโยงมาตรงนี้ มีคนโบกให้ตอนที่กำลังออก ทุกคนถ้าคิดออกแล้วว่าพี่เป็นใครทำอะไร ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แค่พี่ใส่เสื้อสีเขียว มีอาร์มติดหลายๆอันจนถึงข้อมือ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะ ว่าพี่เป็นใคร นะครับ พี่พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันเป็นความมั่นคง มา พูดถึง วงการนะครับ การแข่งขันกีฬา e-สปอร์ตกันดีกว่าคนดู มีประเด็นดราม่าครับระดับประเทศเลยนะฮะ เกิดขึ้นในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 นะครับ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ ROV Thailand หญิง มีการกระทำผิดนะครับผมซึ่งหนึ่งในนักแข่งประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ ที่มีนามว่าโตเกียวเกิร์ลที่หลายๆท่านนั้นรู้จักโตเกียวเกิร์ลเนี่ยมายังไงนะครับถึงได้ติดทีมชาติ โปรไฟล์ของโตเกียวเกิร์ลเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จัก มานานแล้ว แต่สำหรับผมเพิ่งรู้จักจากทัวร์นาเมนต์การแข่งขันสตรีมเมอร์ของคุณชิคเก้นวี ที่ได้ทำคลิปลงนั่นเอง คือคลิปที่แบบ ชิคเก้นวีเนี่ยรู้จักน้องเขาอวยเขาเนี่ยนี่ครับแล้วชื่อเสียงของน้อง ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ มาอยู่ในแวดวงของสตรีมเมอร์ของหลายๆท่านเหล่านั้นแหละที่ก็จัดทัวร์จัดอะไรเงี้ยก็จะมีการบอกว่าน้องเขาเก่งน้องเขาโหดน้องเขานู่นนี่นั่น ไม่มีใครได้สังเกต แต่ก็คงตังหงิดใจแหละว่าเฮ้ยทำไมเก่งขนาดนี้ แต่ด้วยความที่แบบว่าผู้หญิงบางคนก็เก่งนะก็จะดูแค่ข่าวผ่านๆตามการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่สตรีมเมอร์เขาจัดขึ้นมาพอมีประเด็นเนี่ยเราก็มาพูดถึงนิดหนึ่งนะครับรายการโหนกระแสเนาะทุกคนก็คงจะได้ดูแล้วเนาะในขั้นตอนการโกงอ่ะพูดถึงเวลาที่เรารีโมทถ้าเคยทำงานกับ IT อ่ะเราแค่ให้รหัส IP คอมเราไปอ่ะ กับ IT อีกทางหนึ่งอ่ะเขาก็จะทำการรีโมทเข้ามาแล้วเขาจะให้เราใส่รหัส password ของเราหน้าจอเนี่ยเพื่อปลดล็อกเข้าใจไหมนึกภาพออกเราก็ยังนั่งควบคุมอยู่หน้าจอคอมนี่แหละแต่ IT ก็จะทำอยู่อีกที่หนึ่งรีโมทแต่ว่าเราก็ต้องใส่รหัสผ่านให้เขา อันนี้คือการทำกับคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันมีการสื่อสารกันอยู่นะครับ เขาก็จะแจ้งมาว่าใส่โน่นใส่นี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นข้อความเด้งขึ้นมาเป็นแชท แต่ในมือถือเนี่ยผมไม่ทราบ แต่ทางคณะกรรมการเนี่ยเขาตรวจพบนะครับแอปพลิเคชันที่ไม่อนุญาตให้โหลดก็คือ DC Discord ที่นายกสมาคมได้พูด Discord เนี่ยใช้ได้หลายอย่าง แชทก็ได้นะครับ โทรก็ได้นะครับ call ก็ได้นะ แชร์ภาพก็ได้นะ ถูกปะในมุมมองของผมนะ ผมคิดว่าอาจจะแชร์หน้าจอจาก Discord แชร์หน้าจอขึ้นมาจาก Discord หน้าจอของคนอื่นที่เล่นอะแชร์ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเอง แล้วรหัสก็อยู่ในมือของคนนั้น ถ้าเป็นร่างทรง น้องเขาจะต้องส่งรหัสให้อีกคนหนึ่งที่เล่นให้ แล้วน้องเขาจะเป็นตัวที่ปลดล็อกหน้าจอแชร์หน้าจอออก แล้วทำท่าเป็นเล่นเอง นี่คือข้อสงสัย ถ้าทุกคนคิดแบบผมแบบนี้ ถ้าคิดว่าผมคิดถูกพิมพ์ถูกมาได้ หรือไม่ใช่ก็พิมพ์มาได้ แต่ผมสันนิษฐานแบบนี้นะครับ คนดูข้อเป็นไปได้นะฮะ ก็คือใช้เครื่องของเขาอะแชร์จอ แต่รหัสผู้เล่นน่ะอยู่อีกที่นึง แล้วก็มีการสื่อสารกันใน Discord สลับหน้าจอเพื่ออะไรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้มันก็ออกมาลักษณะนี้แหละคนดู แล้วทำท่าเป็นเล่นเอง ในไลน์อ่ะยัง control จากคนอื่นได้เลยเวลารีโมทแต่มันหน่วงมากๆคนดูมันหน่วงแบบ แต่ถ้าจะไม่ให้หน่วงก็คือรหัสของน้องที่เข้าเครื่องอ่ะคือนั่นแหละคือการแจ้งไปที่ผู้เล่นนอกสถานที่ก็เป็นไปได้นะประมาณนี้แหละ ถ้าคิดแบบนั้นถูกผิดผมไม่รู้นะ แต่ถ้าให้วิเคราะห์ก็จะรู้สึกประมาณนี้ เรื่องการรีโมทจริงๆ มันทำได้หมดติดตั้งแอปพลิเคชันนู่นนั่นนี่เขารีโมทให้เราหมด เราก็อยู่ควบคุมหน้าจอเราด้วยเนี่ยครับเขาก็ควบคุมทางโน้นนะครับดูได้หมดเนี่ยโปรแกรมต่างๆ แต่ว่าแค่บางครั้งเราก็ต้องใส่รหัสให้เขาทางด้านของ Garena บ้างแล้วกันนะครับมีการ take action เร็วมากเลยนะครับ ก็คือประกาศแบนได้เลยหลังจากได้ยินข่าวโน่นนั่นนี่เขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ คนดู ประกาศแบนตลอดชีวิตเลยนะเว้ย มาพูดในมุมมองของการกระทำผิดครั้งนี้เนี่ย มันยิ่งใหญ่ระดับประเทศจริง ๆ ครับคนดู มันเป็นตราบาปให้กับวงการ e-sport ไทยไปอีกยาวเลยนะครับ มันจะถูกมองจากประเทศต่างๆ ว่าไทยเนี่ยเคยโกงในกีฬา e-sport น่ากลัวเลยนะครับ เสียชื่อเสียงทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวกีฬาอะไรที่เป็น e-sport เนี่ยเขาจะต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวด แล้วก็โปรไฟล์ของนักกีฬาต่อไปที่จะเอามาแข่งนะครับผมบอกเลยว่ายากแน่นอน ยากมากๆแน่นอนนะครับ กว่าคุณจะได้ติดทีมชาติต่อไปผมพูดเลยนะครับจริง ๆ แล้วผมก็อยากให้สมาคมเนี่ยคัดสรรตัวที่มีผลงานดีๆอะครับผม top เซิร์ฟประเทศไทยอะคนดูชื่อเสียงเขาอะแล้วก็บวกกับสื่อโซเชียลที่สร้างโปรไฟล์น้องเขาขึ้นมาด้วยอะแต่เขาก็มีการเอะใจอยู่เหมือนกันนะครับ ทางด้านของผู้ที่ทำแบบคอนเทนต์คลิปขึ้นมาเขาก็มีการเอะใจแล้วเขาก็ไปย้อนดูว่าเฮ้ยมันแบบนี้แบบนี้นะเขาก็มาพูดอยู่ในรายการโหนกระแสอยู่ทางด้านของ Chicken B ที่มีการทำคอนเทนต์กับน้องท่านนี้ก็มีข้อสังเกตหลาย ๆ อย่างนะครับ ข้ออ้างต่าง ๆ นานาที่ไม่ยอมเข้าตู้มาแข่งบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยมีการสงสัยแล้วก็ stream อยู่เนี่ยยุบหน้าจอเว็บแคมของตัวเองลงมา ถามว่ายุบยังไงนะครับ ในคลิปของ Chicken V ทุกคนไปดูได้เลยนะครับผมที่พูดถึงว่าคนตัดต่อ ขอบหรือเปล่าขอบวิดีโอหรือเปล่าไม่ได้ขอบครับทุกคนสังเกตดูง่ายๆพวกจอวงกลมอ่ะปุ่ม control เดินหน้าถอยหลังของเกม RoV มันจะอยู่ข้างบน ซึ่งคนส่วนใหญ่เวลา stream อ่ะคือไอ้เส้นดำๆขอบเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนของ หน้าจออยู่แล้วซึ่ง OBS มันไม่ได้รองรับถ้าขยายมันก็ไม่ได้เกี่ยวครับผมทุกคนปุ่มไอ้ตรงกลมๆตรงนี้เรายึดเป็นฐานดิปกติคนทั่วไปก็จะเอาตัวเองไปอยู่ปุ่มกลมๆเนี่ยแต่นี่น้องคือแบบปุ่มกลมๆอยู่ตรงที่ผมจุดนี้นะเนี่ยปุ่มกลมๆคืออยู่ตรงนี้แต่ตัวน้องอยู่อย่างนี้ ซึ่งมันเหมือนมันเป็นการดึงย่อออกมาดึงลงมาแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วปุ่มกลมๆก็จะอยู่นะครับผมประมาณนี้เองนะครับมันเหมือนเป็นการตั้งใจนะครับไม่ได้เล่นเองแล้วก็นั่งทำเหมือนเล่นเองนะครับโดยปกติแล้วคนทั่วไปถ้าหน้าจอไม่ได้อะไรมากมายก็ยิ่งเล่นกับมือถือมันก็สามารถที่จะยกที่จะแบบจดจ่อได้นะครับมันเป็นธรรมชาติของการเล่นนะดูในการแข่ง น้องเขายังแบบ เหมือนไม่ได้อินอะไรกับการแข่ง กับการสัมผัสตัวละครเลยอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม acting อะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นแบบนั้นและอย่างหนึ่งอ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าสื่อสารกันยังไงอ่ะ call เกมกันยังไงทั้งมีหูฟังอ่ะคนที่เล่นให้อยู่อ่ะสมมติว่าเป็นร่างทรงนะ call กับเพื่อนแล้วน้องก็สื่อสารกับคนที่เล่นให้ประมาณนั้นแหละคนดูผมคิดว่าแบบนั้นนะครับถ้าพูดถึงแต่ทีนี้เนี่ยก็มาพูดพอเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวตามที่โซเชียลนำเสนอนั่นแหละแล้วก็เรียกเก็บค่าเบี้ยเลี้ยงด้วยนะทุกคน เบี้ยเลี้ยงซ้อมอะครับเขาเรียกเก็บคืนนะเว้ยแต่ตอนนี้ประเด็นคือน้องเขาไม่ยอมออกมาพูดอะถ้าเป็นผมนะเว้ยผมจะออกมาพูดทุกอย่างเลยมันเป็นผลดีนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราโกงเราออกมาเลยเราออกมาชี้แจงว่าทำแบบนี้โปรแกรมนี้ใช้อย่างนี้โลกจะได้รู้จะได้เข้าใจว่ามันคือจุดบอดของวงการ e-sport มันทำแบบนี้ได้บางครั้งนะผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับอาจจะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เล็กๆอื่นๆนะครับที่มีแบบนี้ขึ้นมาอีกฝ่ายการแข่งขันแน่นอนเขารู้ข้อมูลอ่ะเขา นำไปปรับใช้ไปปรับแก้แล้วก็ไปป้องกันได้แน่นอนก็อยากให้เขาออกมาพูดนี่ครับผิดก็ว่ากันไปตามผิดนั่นแหละทีนี้วงการอีสปอร์ตในประเทศไทยอ่ะมันจะแย่ครับมันจะถูกมองจากสังคม แค่คนไทยมองกันเองเนี่ยยังแล้วถ้านานาชาติที่มองเราอ่ะ เนี่ย หนักนะครับทุกคนเขาไม่ยอมรับแล้วนะเขากลัว นะครับเขาอาจจะไม่ยอมรับแล้วเขาอาจจะกลัวไปเลยนะครับประเทศไทย การแข่งขันอีสปอร์ต ทีนี้เราต้องทำยังไงล่ะ ก็กลับไปที่การจัดการแข่งขันนั่นแหละครับนะต้องเข้มงวดกวดขันกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์ระดับประเทศ หรือการแข่งขันอีสปอร์ตทั่วไปนะครับนี่แหละ ต้องมีประสบการณ์มีจัดการแข่งขันอย่างมีคุณภาพนั่นเอง คือแน่นอนแหละมันมีทั้งการซื้อ ID เนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ ID เกมมีขาย เกียรติประวัติการปั๊มแรงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เหมือนสมมุติว่าเราไปเดินป่า เราอยู่บนดอยอ่ะเราอยากขึ้นไปบนดอยสูงสุดอ่ะมันจะมีแบบนี้ไว้คนดู คนที่แบกกระเป๋าตัวเองเดินขึ้นไปถึงจุดนั้นกับมีอีกคนนึงที่จ้างลูกหาบแล้วตัวเองเดินตัวเปล่า มันไม่ต่างกันหรอกครับกับการ เก็บแรงตรงนี้นะ นั่นแหละคือเกมทุกคน อย่างวัยหนึ่งผ่านไปเงี้ยเราก็คงไม่ได้อยู่เล่นเกมแบบนี้หรอก มันก็จะสืบทอดของเด็กรุ่นหลังขึ้นมานะเราอาจจะหยุดอาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ตามอายุ อะไรประมาณนี้ดีเฟกต่างๆ นานามันก็ลดน้อยลงไปนะครับทุกคน นะ แต่สำหรับเราที่ทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะมานั่งพูดนั่งคุยกับทุกคน นั่นเองนะ ก็ ครั้งนี้นะครับ บทสรุปเลยคือน้องเขา คิดผิดมากๆนะครับ คิดผิดจริงๆนะครับ กับการที่ กระทำอะไรแบบนี้ลงไป ผมบอกเลยว่า น้องแค่ได้ติดเป็นตัวแทนประเทศอะ คุ้มแล้วน้อง คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องแบบ ทำอะไรแบบนี้ เรื่องมันใหญ่มันไม่ได้เสื่อมเสียแค่ตัวเรานะครับ มันเป็น เรื่องระดับประเทศนะครับ ผู้ใหญ่ในสมาคมต่างๆ เจ็บปวดกันทุกคนนะครับ เพื่อนร่วมทีมเสียใจ คนที่ตามเชียร์เสียใจ และที่สำคัญคือครอบครัวนะครับน้อง เสียใจนะ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ดูคลิปนี้นี่ก็ดูเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ผมว่า ไม่มีความลับใดในโลก แล้วก็คนทำผิด จะไม่มีทางชนะเสมอไป นะครับ การโกงมีหลายรูปแบบในการแข่งขันกีฬานะครับผมทุกคน เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ ต้องมาเสียใจในครั้งนี้นะครับ ทุกคนเสียเวลา ทุ่มเทกับการฝึกซ้อม ทุ่มเทกับการเก็บตัวต่างๆเลยอ่ะ แล้วมันมาพังลงแค่คนคนเดียวไม่กี่นาทีตรงนี้ก็พี่นี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องๆ แล้วก็กลับมาให้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะแวะเวียนมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ หาเวลาว่างมา stream กับคนดูน้อยได้น้อยมากๆเลยนะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน